พี่ชาญมึงทำอะไรแถวนี้นี่ นี่ท่าสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามเนี่ยทำอะไร
อ๋อ จะไปบางลำพู มันก็ต้องผ่านนะ นู่นนะบางลำพู
นี่ วัดชนะสงคราม
นี่วัดชนะสงคราม
โหร้อนมาก
โอ้ยไม่มา
ตอนนี้บ่าย 2 โมงกว่า <laughs> ร้อน
แต่ถ้ามาตอนเย็นๆก็ไม่ใช่ไม่มีแดดอะไรที่ว่าแสงมันไม่ได้อีกไง
เออ
ในการเดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวไปหาอะไรกินแถวบางลำพูก่อน
อืม
อืมนี่ <laughs> อ่ะโอเค
แต่ว่ามันก็ร้อนแต่มันได้แสงไงแสงมันโอเคไง
เออ
เดินไปบางลำพู
เดินไปบางลำพูตรงนี้แต่ผมของกินเยอะแถวบางลำพูอ่ะ
เออ ถ้ามัดไอ้นี่ให้ขิงอีกทีได้ปะมันไม่แน่นมันหลวมหน่อย เอ๊ะผู้ชายมัดรองเท้าให้อ่ะ โอ้ย โอ้ย
เก่งนะเก่งงั้นเนี่ยเก่ง
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปดูนี่ก่อนนะหรือว่าจะไปแถวบางลำพูก็นี่เดินได้หมด
ไปบางลำพูเลยปะ ไม่มีอะไรแถวนั้นนะ
ไม่น่า
นี่ไงพวกที่พี่อยากกินเต้าหู้อ๋อนี่ทอดมันไป ทอดมันด้วย
ซื้ออะไรกินบ้างก็เหรอ หาอะไรกิน ไม่ก็เดี๋ยวไปนั่งดื่มอะไรกินก่อนก็ได้
ถ้าเราซื้อเราลองได้
เราไม่ได้ซื้อลองได้ไงอ่ะ
แต่เราไม่ได้ซื้อเพราะมันผิดไซส์ มันฟรีไงถ้าบอกว่าเราต้องรับ
เนี่ยซอยบางลำพูเขาเข้าทั้งซอยเลย
นี่เหรอ
อ่า
ตรงไหนที่เขาของกินทางนู้นตรงนู้นตรงไหนตรงที่ใกล้โรงแรมโรงแรมเราอ่ะที่เราเคยมาพักอ่ะ
ของกิน
ตรงนู้นนะของกินเยอะ เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
ไส้กรอกปลาแดง
เอาปะล่ะพอเท่าไหร่ครับ
ไส้กรอกปะเนี่ย
ชุดหนึ่ง40 3 ชุด 100
ไส้กรอกอะไรนะคะ
ไส้กรอกปลาแดง
อ๋อไส้กรอกปานแดม
ไป
ไป
ไปค่ะ
อ๋อปลาแนมนี่ไงอ่ะ
อ่ะเก็บไปดิ
เอาชุดหนึ่งค่ะ
40ค่ะพี่คะ
หากินยาก ต้องมาบางลำพูปลาแนมอ๋อโอเคค่ะ
ดูดิเดี๋ยวเอาตังค์ เท่าไหร่ครับ
40จ้ะ
อ๋อไอ้ตรงนี้เป็นไส้กรอกหมูแต่ว่าไอ้ตัวเป็นผงๆนี่คือปลานะคะเขาก็เลยเรียกปลาแนม อร่อย
ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปได้ของกินแล้วหนึ่ง
ใส่
<laughs>